ประกาศออกมาเปิดทางให้การผลิตสุราดำเนินการได้ง่ายมากขึ้นในมุมมองของรัฐนะคะ
ค่ะ
การยกเลิกการผูกขาดและส่งเสริมการแข่งขันทางการค้าที่ไม่เป็นธรรมในหลากหลายอุตสาหกรรม
สวัสดีค่ะ ชื่ออ้อมนะคะ หรือส่วนใหญ่เขาก็เรียกพี่อ้อมเนาะ ปานิสาอุปหาสนะคะ เป็นผู้จัดการโรงเหล้าและเป็นกรรมการวิสาหกิจกลุ่มเมล็ดพันธุ์และการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรบ้านโนนเชือกค่ะ หรือว่าเหล้าคูนค่ะ
คูณมีที่มาที่ไปยังไงครับ
ก่อนจะเป็นเหล้าคูนนะคะ อาจจะต้องเล่าไปถึงพื้นหลังเนาะ คือด้วยความที่หมู่บ้านที่เนี่ยค่ะ ลักษณะพื้นที่ที่อยู่ที่เนี่ยเป็นแอ่งกระทะ ก็คือมันเป็นที่ลุ่ม แล้วก็น้ำอ่ะท่วมแบบท่วมถี่มาก สองปีครั้ง สามปีครั้งอะไรเงี้ยค่ะ ชาวบ้านที่นี่ก็เลยรวมตัวกันจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจเมล็ดพันธุ์ ซึ่งเป็นการเก็บธนาคารเมล็ดพันธุ์เพื่อที่จะเอาไว้ใช้หลังจากน้ำท่วม ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อประมาณราวๆ ยี่สิบ ปีที่แล้วอะค่ะพ่อสวัสดิ์เนี่ยซึ่งเป็นคุณพ่อของพี่นะคะ แกทำงานวิจัยเรื่องเหล้าพื้นบ้านแห่งประเทศไทยเนาะ แกไปรวบรวมสูตรแป้งเหล้า สูตรวิธีการทำเหล้าใน แถบแถบภาคอีสานนะคะ ซึ่งก็ไปเจอลูกแป้ง สี่ร้อย กว่าสูตร ไปเจอวิธีการทำเหล้าในรูปแบบต่างๆ แต่ว่าแกก็เอาความรู้พวกนี้ค่ะ มาถ่ายทอดให้กับคนในชุมชน ซึ่งชุมชนนี้มี สามสิบห้า ครอบครัวก็จริง แต่ว่ามีภูมิปัญญาเรื่องการทำเหล้าหมดเลย ก็คือทุกคนสามารถต้มกั่นเหล้าเป็น หมักเหล้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมีความรู้องค์ความรู้เดิมอยู่แล้วนะคะ รวมถึงเรามองเห็นว่ามันมีเรื่องของราคาข้าวที่มันตกต่ำ ซึ่งเป็นต้นทุนการผลิตของเราอยู่แล้วเนี่ย เราก็เลยเอาข้าวบวกกับภูมิปัญญาที่เรามีเนี่ย เอามาแปรรูปเป็นเหล้า ก็กลายมาเป็นเหล้าคูนในปัจจุบันค่ะ
สุราพื้นบ้านสำหรับพี่อ้อมคืออะไรครับ
ถ้ามองภาพเรื่องของสุราพื้นบ้านหรือว่าสุราชุมชนเนี่ย มันก็จะเป็นอัตลักษณ์หรือความเฉพาะถิ่นนั้นๆเนาะ คือส่วนตัวพี่มองว่าเหล้ามันมี character มันมีอัตลักษณ์ มันมีความเป็นท้องถิ่น มันมีจุลินทรีย์ มันมีน้ำ มันมีหลายๆเรื่องที่เป็น process เป็นองค์ประกอบของมันอยู่นะคะ ซึ่งพี่มองว่าเรื่องสุราชุมชนเนี่ยมันคือสิ่งที่ถิ่นนั้นๆถ่ายทอดออกมาเป็นรูปแบบของผลิตภัณฑ์ ซึ่งจริงเนี่ยเราก็ใช้ทั้งผลไม้ท้องถิ่นของท้องถิ่นต่างๆนะคะ ลูกแป้งยีสต์อะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่อยู่ใน ระบบนิเวศอยู่ในชุมชนตลอดมาเลยนะคะ เราก็เอามาประยุกต์ใช้เนาะ มันก็เลยเป็นสุราชุมชนที่มีอัตลักษณ์ของตัวเองในรูปแบบของตัวเอง
ข้อดีของการทำสุราพื้นบ้านเองคืออะไรครับ
พี่ว่าถ้าในข้อดีมันมันมีหลายๆมิติมากๆเนาะ แต่เรื่องที่พี่รู้สึกว่าพี่ happy กับมันก็คือมันมีคุณค่าทางวัฒนธรรมเนาะ อีกอย่างเนี่ยการที่เราได้มีโอกาสเอาอัตลักษณ์ท้องถิ่นเอามาให้คนทำให้คนได้รู้จักผ่านวิถีชีวิตผ่านรูปแบบวัฒนธรรมที่เราอยู่เนี่ยคนก็ค่อนข้างจะเห็นว่าโอ้มันมีมันมีเหล้าท้องถิ่นที่มันมี character แบบเนี้ยมีรสชาติแบบเนี้ยมันทำให้มันมีคุณค่าคุณค่าแล้วก็มีราคาซึ่งแน่นอนมันส่งผลถึงอะไรมันส่งผลถึงเรามีอาชีพที่อยู่ในชุมชนเรามีอาชีพที่ทำที่บ้านโดยที่เราไม่ได้ออกไปดิ้นรนข้างนอกให้มันมากนักเรารู้สึกว่าการได้อยู่ที่บ้านแล้วมีอาชีพที่ให้เราทำแล้วได้เงินที่มันให้คุณค่ากับเรามันมันทำให้เราได้ใช้ชีวิต จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในการทำสุราพื้นบ้านมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับ แล้วก็มีแนวทางการแก้ปัญหายังไงครับ
ปัญหาอุปสรรคก็เป็นสิ่งที่พี่ว่าทุกทุกงานมันต้องมีแล้วมันก็ต้องเจอแต่ว่าเราไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ที่แก้ไม่ได้แต่อาจจะ แก้ไขช้าหน่อยเนาะก็อย่างเช่นเรื่องงบประมาณอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่เราเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วมันเล็กมากและไม่ได้มีทุนอยู่เลยเนี่ยจากที่เคยจะเอาพื้นที่ตรงนี้ทำบ้านเราก็เอามาแปรสภาพเป็นโรงโรงเหล้าแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็อย่างที่บอกว่าพอมันไม่ได้มีทุนเนี่ยการเติบโตของมันก็จะช้ารวมถึงเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรต่างๆที่เราใช้ในในโรงงานมันก็ต้องค่อยๆได้มากว่าจะได้มาก็เราก็รู้สึกว่าเอ้ยมัน มันค่อยๆหมุนไปอะค่ะ แน่นอนว่าเรื่องเรื่องพวกนี้ก็จะเป็นอุปสรรคหลักๆที่เราต้องเจออยู่แต่ว่าสิ่งหนึ่งมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะเรามองว่าการเติบโตที่ มั่นคงแต่ช้าเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรา พลาดได้น้อยหรือว่ามีความยืดหยุ่นสูงกว่าในขณะหนึ่งเนี่ยเรื่องของ งบประมาณหรือการสนับสนุนที่เราต้องพึ่งพาตัวเองทุกเรื่องทุกอย่างเนี่ย มันก็ทำให้เราต้องค่อยๆเป็นค่อยไปส่วนอุปสรรคอื่นๆเนี่ยพี่มองถึงเรื่องมิติของกฎหมายที่มันมีส่วนเกี่ยวข้องมากกว่าเนาะมันจะมีกฎหมายสุราหลายๆมาตราค่ะเช่นมาตราสามสิบสองที่พูดถึงเรื่องของการห้ามโฆษณาเนาะก็คือห้ามเห็นฉลากและโลโก้อะค่ะซึ่งเรามองว่าการที่เราทำผลิตภัณฑ์หรือทำอะไรขายสักอย่างพอ ไม่เห็นฉลากไม่เห็นโลโก้เราทำเรื่องพวกนี้ปุ๊บเนี่ยคนก็ไม่รู้จักอะ แต่ในขณะเดียวกัน แบรนด์ดังๆแบรนด์ใหญ่ๆในประเทศอะกับโฆษณาแบบแทบจะถูกกฎหมายผ่านทั้งสื่อผ่านทั้งคอนเสิร์ตผ่านทั้งป้ายโฆษณาผ่านทั้งทีวีผ่านทุกช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์อะไรเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันเหล้า ชุมชนกับไม่มีแม้กระทั่งฉลากและโลโก้เลยเพราะว่าเดี๋ยวก็โดนร้องเรียนจากหน่วยงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบออกสื่อเยอะหรือว่าเห็นป้ายเห็นโฆษณาอย่างเงี้ยซึ่งมันทำไม่ได้มันผิดกฎหมายแต่ขณะเดียวกันเนี่ยกับทุนใหญ่ๆที่มันมีความแตกต่างของการใช้อำนาจหรือใช้กฎหมายเนี่ยมันก็ไม่ได้เท่าเทียม คือรายใหญ่เห็นได้โฆษณาได้แต่รายเล็กกลับทำไม่ได้ ไม่หนำซ้ำยังถูกจับและปรับเนาะซึ่งแน่นอนว่าต้นทุนรายเล็กอะค่ะเราก็ไม่ได้มีทุนมากที่จะทำเรื่องพวกสื่อหรืออะไรมากเงี้ยแล้วโดยเฉพาะกฎหมายที่มันมีส่วนเกี่ยวข้องแบบนี้มันก็ทำให้เกิดเป็นปัญหาอุปสรรคอย่างยิ่งใหญ่ของเราเหมือนกันซึ่งต่อให้พรบที่เขาแก้อยู่เนี่ยมาตราสามสิบสองที่แก้อยู่อาจจะสื่อโฆษณาได้ในอนาคตแต่ก็ปัจจุบันก็ยังทำไม่ได้นะคะผ่านมาแบบปีกว่าแล้วก็ยังใช้กฎหมายเดิมซึ่งเราก็รอกฎกระทรวงว่ามันจะมีความชัดเจนในเรื่องใดบ้าง
พี่อ้อมมองแนวทางของสุราพื้นบ้านในอนาคตเป็นยังไงบ้างครับ
เราก็มองว่าเอ๊ะถ้าเรามีโอกาสที่จะเอาเหล้าออกไปขายต่างประเทศหรือแม้กระทั่งเรามองเรื่องการย้ายฐานการผลิตพี่เชื่อว่าการกินอยู่หรือวัฒนธรรมการกินดื่มมันแลกเปลี่ยนกันได้มันมันเราไปกินเหล้าบ้านเขาได้เขามากินเหล้าบ้านเราได้เราเอาสาโทไปทำที่บ้านเขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมันมีข้อจำกัดเรื่องกฎหมายปุ๊บเราคิดว่าก็ไม่ต้องไปสร้างเงื่อนไขก็อาจจะมีทั้งรูปแบบของลูกค้าที่ โอ อี เอ็ม สั่งผลิตหรืออีกรูปแบบหนึ่งก็คือไปตั้งฐานการผลิตที่ต่างประเทศแล้วนำเข้าวัตถุดิบจากไทยไปเลย อันนี้ก็มีความเป็นไปได้อันที่สองก็คือขยายกลุ่มลูกค้าซึ่งอาจจะไม่ใช่เป้าหมายแค่กลุ่มคนไทยเนาะอาจจะเป็นต่างชาติไปเลยเลยค่ะพี่ว่าเหล้าไทยมันแข่งขันระดับโลกได้แต่แค่มันไม่เคยมีโอกาสแค่นั้นเอง
คูณ เป็นหนึ่งในแบรนด์สุราพื้นบ้านที่ผลิตในประเทศไทย ซึ่งยังมีอีกหลายชุมชนที่อยากนำเสนออัตลักษณ์ท้องถิ่นของตัวเอง แต่กลับไม่สามารถก้าวเข้ามาสู่สังเวียนระดับโลกได้ จึงเกิดคำถามว่า กฎหมายกำลังปกป้องสังคมจากโทษภัยสุรา หรือกำลังกีดกันภูมิปัญญาที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์